มาค่ะน้องๆมาลุยต่อลุยต่อลุยต่อวันนี้ นอยมัดรวมนะคะทำแต่เช้าหน่อย กลัวเข้าป่าแล้วไม่ได้ทำ <laughs> นะคะน้องๆค่ะ เราตามไป วันนี้เป็นไงมั่งเนาะตายคนตั้งแต่เช้าๆเนาะพี่ลงผิดพลาดไปพี่ไม่คิดว่านึกว่าจะมานะ ทำไว้ตั้งแต่วันศุกร์เนาะหุ้นพี่ก็ขอโทษด้วยนะทุกคนเนาะ แล้วก็ตามใหม่เนาะแล้วก็เอาใหม่เอานอยละ ดูสิพี่ไม่คิดเลยว่านอยจะมาตัวเดิม ดูสิมาตัวเดิมของเมื่อวานนี้ไหมตัวเดิมทุกตัวเลยเนาะ งงไหมพี่พยายามแก้แล้ว อยากให้เปลี่ยน แต่เมื่อวานก็ไม่มานะมา9เนาะเมื่อวานเนาะมา9แม่ อะไรของเขาไม่รู้เมื่อวานนี้ไม่ปังเลยไม่ค่อยปังเลยเนาะเมื่อวานเนาะพี่ยอมรับนะเมื่อวานเนี่ย เนาะ แต่วันนี้เราจะเอาปังๆเลยเนี่ยตัวเดิมของเมื่อวานนี้นะหมดทุกตัวเลยนะทั้ง4ทั้ง5ตัวนี้นะ วันนี้คิดว่าเข้าหมดทุกตัวนะวันนี้นะคิดว่านะ เอาเฉพาะกิจนะไป01เลย01เลยนะเฉพาะกิจนะเริ่มแรกนะ พิเศษนี่พี่อยากให้ไป อะไรดีอ่ะ <coughs> พิเศษพี่ก็โอ้ยไม่อยากพูดถึงตัวนั้นไม่เอา ไม่เอาไม่เอาฝืนมันไม่ได้เมื่อวานมาเยอะเลยไม่ต้องพูดเนาะ ขอให้วิญญาณมันลอยล่องไปวันนี้ไม่เอาลงมา เนาะเอาแต่วันนี้เอานี่นะขอให้เด่นๆนะ เนี่ยเชื่อไหมคะ3ตัวนี้นะคะ เท่ากันเลยแต้มเท่ากันเลย แต่พี่ชอบนี่ไงเฉพาะกิจไปนี้ก่อนไงพี่ก็เลยลง1ไปก่อน แล้วต่อมาพิเศษเดี๋ยวพี่จะนั่นอีกรอบหนึ่งเนาะ เนี่ย3ตัวนี้แต้มเท่ากันเลย หนีไม่นั่นเลย นะแต่นี่เด่นสุดวันนี้เด่นสุดทุกวันแหละของเขาแต่เมื่อวานไม่มาเนาะ วันนี้รับรองมาค่ะรับรองมาแต่เฉพาะกิจมาไหมเมื่อวานเนี่ย พี่เริ่มตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะ ต้องนับตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะ5ตัวนี้นะ เนี่ยพี่ว่ามาหมดทุกตัววันนี้นะ จากการันตีแต่ก็ไม่กล้าเดี๋ยวก็โดนฟันคอ เนาะ เดี๋ยวน้องๆจะด่าจะแช่งไปทั่วพี่ก็กลัวเด้ เหมือนกับทำบาปอะถ้าเราไปการันตีแล้วมันไม่ออกมา เขาไปเล่นเยอะๆน่ะ เนี่ยพี่เป็นบาปนะพี่กลัวตรงนี้นะ พี่ตามให้เป็นแค่แนวทางนะคะน้องๆอย่าซีเรียสมันมากนะคะ อย่าเล่นกันเยอะ ประหยัดอดออมตัวละบาท2บาทพอ ไม่ต้องเยอะพี่ทำให้เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานนี้แหละชุดเมื่อวานเดะเลย ชุดเมื่อวานชุดเดียวกันเลยนะ ไม่ใช่ชุดเดียวกันแต่ว่าพี่ทำออกมามันได้เหมือนกัน เมื่อวานไม่เข้าวันนี้ต้องเข้ายังไงต้องเข้า5ตัว พี่อยากพูดอย่างนี้เลยว่ายังไงต้องเข้า5ตัว รอบเฉพาะกิจเป็นนี่เลย01แล้วต่อมานะ รอบต่อมาพี่เน้น1นะ1แต่2พี่ก็ไม่ได้มาให้เนาะ โอ้ยพี่อยากจะ มันเปลี่ยนได้นะมันเปลี่ยนได้นะวันนี้เพราะว่ารูปทรงแล้วนะอันนี้พี่ให้เด่นมาเฉยๆนี่ พิเศษเดี๋ยวพี่จะให้อีกรอบหนึ่งอาจจะไม่อยู่ในนี้ก็ได้ จะมีอยู่ ในนี้สักตัว หรือไงนี่แหละพิเศษเพราะพี่จะลงให้ ดูก่อนว่าจะเอาลงอะไรลงให้ไม่แน่ก็01เหมือนเดิมแหละ01ทั้งเฉพาะกิจทั้งพิเศษเนาะเราเล่น01ไปก่อนเลยเนี่ย พี่ชอบเนี่ย แต่9ก็ไม่แน่นะ9นะ รอบพิเศษนะ9นะ เนี่ย3ตัวนี่แหละค่ะเฉพาะกิจไปก่อนเรา01เนี่ย ไม่แน่พิเศษรอดูพิเศษเฉพาะกิจก่อน ว่าเราจะเอายังไง ถ้าออกมาคู่นี้ละ พิเศษเราก็ไปนี่แล้ว19นี้แล้วหรือ01 09ก็ได้ เนี่ยในภายใน3ตัวนี้นะ เพราะว่ายังไงเนี่ยอยู่ในนี้ก็เล่นได้หมดนะน้องๆใครชอบเนี่ย เพราะว่านี่3ตัวนี้เท่ากันเลยแต้มเท่ากันเลย ก็ห่างจากอันนี้แค่แต้มเดียวนะห่างจาก9แต้มเดียวนะ3ตัวนี้นะ มีไอเนี่ยเยอะกว่าเพื่อน0เนี่ยเยอะกว่าเพื่อนพี่ก็เลยเอาเด่นมาอีกเลยวันนี้นะ คะน้องๆประมาณนี้ค่ะขอให้ปังๆขอให้รวยๆโชคดีโชคดีนะคะใครเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์พี่หน่อยพี่จะภาวนาให้คนที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์พี่ให้รวยๆปังๆให้ถูกทุกคนให้โดนทุกคน นะ พี่ขอหลวงพ่ออยู่วันนี้ขอให้ปังๆแล้วหลวงพ่อเอ้ยเมื่อวานนี้ไม่ค่อยปังเท่าไหร่เนาะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ